เกิดอะไรขึ้น ณัฐสามีน้ำหวานเดอะเฟส สาดสตอรี่ดราม่าถี่ยิบ เรียกว่าคู่นี้ครับขาเตียงสั่นคลอนเป็นระยะระยะสำหรับคู่ของน้ำหวานรักณภัคครับหรือน้ำหวานเดอะเฟสกับสามีอย่างดรณัฐวุฒิม้าแก้วนักธุรกิจเต็นท์รถซุปเปอร์คาร์เพราะก่อนหน้านี้ครับก็มักจะเห็นสาวน้ำหวานนั้นโพสต์ทำนองความรักมีปัญหาบ่อยครั้งแต่ล่าสุดนั้นครับเป็นทางด้านของสามีหนุ่มที่ออกมาโพสต์ดราม่า ไอ จี Story แบบรัวๆซึ่งอ่านแล้วครับดูเหมือนจะกำลังโกรธที่โดนกระทำโดยเมื่อสามวันที่แล้วครับใน ไอ จี ของหนุ่มณัฐเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพอดีตพร้อมกับแคปชั่นว่ารูปนี้คือเหตุผลเดียวที่ทำไมอยากไปพัทยา ในขณะเดียวกันด้านสาวน้ำหวานก็ได้เคลื่อนไหวโดยการโพสต์ภาพขณะที่ตัวเองนั้นครับนั่งพับดอกบัวอยู่ในโบสถ์พร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มานั่งพับดอกบัว แฮชแท็กเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับจะเป็นอะไรนั้นหากเจอสาวน้ำหวานครับจะรีบไปสัมภาษณ์อัปเดตให้ฟังทันที อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ